เลยมันไปไหนมันอยู่นี่ไง เอาละ พลังแห่งพระเจ้าโอ้ไม่พระเจ้าโอ้โอ้โอ้อาโอ้อาช่วยด้วย ยังเฮ้ย สุดยอดโอ้คุณคิดคอคูเรเต็ดโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อ่าน
A mouse has been caught.
เรียบร้อยโดน ฮะ what โดนน้ำแข็งเพื่อนเหรอ เรียบร้อยโดน เบิร์ดโยนน้ำแข็งใส่คุณโอ้เบิร์ดไม่คุณโมเหรอไอ้ใช่ไม่เห็นน่ะเสียดายไม่ได้คอนเทนต์เลยอ่ะ เสียดายอ่ะเท่โอ้ my god What the fuck ไอ้เชี่ยสไปถามจริงไอ้สไปถามจริงไอ้ ถามจริงถามจริง โอ้โห my god สวย สวยไปเลยคุณคิดคุณคิดจ้าไอ้กู ช่วยกูก็ช่วยอยู่ไอ้ฟิวมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงเชื่อเร็วมากไม่ได้ยกเว้นมันจะมีมุดท่อไว
Bye, have a great time.
A mouse has been
ไอ้ฟิว ทำไมดีวะเฮ้ยทันเฟรมช่วยได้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 มาแล้วเฟรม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 มาแล้ว ฮ่าฮ่า โอ้ยเชี่ย ติดไปโอเค ทำอะไรฟิวโอ้จบละโอ้ยเฮ้ยฟิวอย่าโกงดิพี่ขอกินเค้กก่อนนี่เค้กพี่เจอเค้กละเฮ้ยพี่ขอเค้กก่อนพี่ขอเค้กก่อน ตัวนะตัวนะตัวนะ ฟิวอย่าโกงดิอ้าวได้เลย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 เออจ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 อ เฮ้ยเชี่ยเกณฑ์หมดว่ะเกณฑ์หมดว่ะเฮ้ยเกณฑ์หมดไม่ใช่ข้ออ้างเกณฑ์หมดไม่ใช่ข้ออ้างเกณฑ์หมดไม่ใช่ข้ออ้าง เฮ้ยจ้า จะชกแล้วน็อกคู่หรือว่าแค่น็อกคนเดียว พี่ไม่ดิ้นด้วยเอามา ไม่นับไม่นับไม่นับเอ้ยจับใหม่จับใหม่อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับเพราะว่าพี่มีเลือดไงเพราะพี่มีเลือดเอาใหม่เอาใหม่ สวยของจริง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 หาที่กำแพงมา มา ตัวกันตัวกัน ว้า อายาอายา อายายา พี่บัฟมาเต็มสูบเลยนะไปละ เฟรมก็ตายเหมือนกัน <laughs> เฟรมก็ตายเหมือนกันไม่ใช่อะไรหรอก ไปเลย
A mouse has been rescued.
นี่ไง นี่ไงนี่นี่นี่ไง นี่ไง จ๋วยจ๋วย
Nice one.
นะนี่ FallDy เลยนะFallDy เลยนะ น้องกันไปละเอ้ยทำไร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  ไปแล้วใช่ไหมไปแล้วใช่ไหม
Bye, have a great time.
โดนหลอกไอ้เชี่ย Oh my god Oh my god สวยโอ้เลนการ์ดิดอาร์มเลยครับเลนการ์ดิดอาร์มไปเลยครับสวยครับเฮ้ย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 ขอโทษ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 อ๋อน้องการ ด้านขวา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 จรวดขวาจรวดขวาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาคนอื่นบินแฮดเอาคนอื่นเฟรมยังไม่อยากบินเฟรมเอาใส่ตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อ อำนาจ ปึ๊บไอ้แมวไปไหนวะอ้าโอเค ช่วยด้วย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 กองชกไม่เลยเหรอเฮ้ยกองชกเอาชื่อกองชกรับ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  เยี่ยม โอ้กับดักเยอะเลย <laughs> กับดักเยอะเลยแมวลงข้างล่างแล้วช่วยได้ โอเค ไม่นะไม่นะเฮ้ยแมวใส่ทรมานเหรอวะทำไมน้องกัดเอ้ยไอ้เชี่ยเบิร์ดโดดชกสองทีเบิร์ดดิ้นเร็วเบิร์ดเบิร์ดดิ้นเลยโอเคโอเคโหน่าสงสารว่ะ
A mouse.
มาแล้ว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 
Has been tied to a rocket.
ฮึบ ฮึบ
Bye, have a great time.
สวยโอ้ของจริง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  โอ้ บอส เบิร์ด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 เฮ้ยเอาว่ะโอเคเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะสวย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 โอเคโอเคโอเครอดละรอดละ วัดเปล่าวัดเปล่าวัดเปล่า ปุ๊บปุ๊บเอ้ย สวยสวย สวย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  สวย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 แมวอยู่ไหนวะโอ้ยมองไม่เห็นเลยวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเค เฮ้ย ของจริงว่ะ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 ของจริงของชึบชึบโอ้ยสวย เฮ้ยแมวไล่ผมโอเคโอเคหนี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 ใช่ไหมวะหรือเป็ดวะไม่ใช่หรือเป็ดวะ ไม่รู้อันนี้ก่อน ว้าวเอ้ยยากหน่อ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 ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยสวยเอ้ยผมเคยพูดว่า everything is fine เพื่อนตายช่างมันใช่ไหมแล้วเราเปลี่ยน <laughs> everything is fine ภูมิตายช่างมัน
Move up and grab.
<laughs> สวยเดี๋ยวผมเซ็ตห้องนอนให้เดี๋ยวผมเซ็ตห้องนอนให้ ห้องนอน แปลงร่างวะ <laughs> Oh my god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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเฟรมเปิดข้ามห้องก่อนเราต้องเปิดข้ามห้องก่อน ไอ้เชี่ยแมวมันเอากุญแจไปซ่อนเหรอ What the fuck เชี่ยมันเอากุญแจไปซ่อนโอ้
A mouse has been caught.
my god โอ้ไม่มันเปิดอยู่แล้ว เชี่ยเพนไม่ได้ได้อยู่มั้งเอ้ยภูมิได้ไหมภูมิได้ไหมเชี่ยเล่นยากว่ะ ช่วยเลยช่วยเลยภูมิช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยไม่เป็นไรช่วยเลย
A mouse has been rescued.
เออช่วยเลยจวยเออมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับแม่คุณสวรรค์แม่คุณสวรรค์
Help me!
หนีหนีภูมิหนีหนีก่อนหนีก่อนค่อยว่ากันหนีก่อน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ชิบโอ้ my god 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 เฮ้ย เฮ้ย my god my god อ๋อนี่แมวกำลังแมวไม่ใช้อันใหม่แมวกำลังเดินไปใช้อันเดิมอาจจะ ทันอาจจะทัน
A wedge of cheese has been pushed through.
ภูมิมาเร็ว เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ต้องคิดไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งยิงยิงเออสวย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  thank you thank you โอเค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  เฮ้ยปิวยังเร็วไปมั้งยังเร็วไปอีก10 ปีปิวยังเร็วไปอีก10 ปี จะมาฆ่าพี่ยังเร็วไปอีก10 ปี เอาดิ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  <laughs> จ่อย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  ฮึบโอ้ยโอ้ my god โอ้ my god สวยขอคุณเลเต็ดมันเป็นการถ่วงเวลาให้ยังไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยฟิวแลกยากันไหมฟิวแลกยากันไหมแลกยากันไหมแลกยากันไหม แลกยากันไหมแลกยาแลกยาโอเคแลกยานะแลกยาแลกยาแลกยาโอเคไปไป ไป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 เออ โอเค มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเป็นการถ่วงเวลาภูมิ เออสวยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยจุ๊บโอ้โห สวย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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่าไม่ลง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 เอ้ย
A mouse has been caught.
ลงได้เฉยลงได้เฉยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ฮึบฮึบ
A mouse has been tied to a rock.
แมวมีตาแดงนะออนนี่ไม่รู้ใครเอายาเอาตาแดงมาให้แมวเหมือนกันเฟรมอยากรู้เหมือนกันว่าใครวะ ใครวะฮะใครมันฉลาดขนาดเอายาตาแดงไปแลกกับยาอื่นฮะอยากรู้จริงๆอยากรู้จริงๆเฮ้ย คือประเด็นคืออะไรรู้ไหมอ๋อ ประเด็นคือมัวแต่โมแล้วก็ไม่ยอมดูไง สวยสวย ช่วยด้วยน้องเวนไอ้น้องเวน ไอ้ภูมิสการช่วยฉันด้วยทุกคนไอ้ภูมิสการช่วยฉันด้วยโอ้ยภูมิภูมิภูมิว่าไง ก็ยังอุตส่าห์กระโดดยิงบาซูก้านะ ฮึบฮึบ ไอ้กูเลือกอะไรได้วะ เออใช่พี่ไม่ท่องคาถาว่ะเออพี่พลาด ผมพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่โอเคเชี่ยถ้าเกิดว่ากูจะโชคร้ายขนาดนี้นะไอ้ <laughs> กูเกลียดมึงสไปกูเกลียดมึงมาก
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ